Who you love, we love earth. หากสังเกตโลกของเราในตอนนี้ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก พูดได้ว่าวันหนึ่งแทบจะมีสามฤดู หรือว่าโลกของเราใกล้จะหมดอายุ กี่วิธีที่จะช่วยโลกเราได้ เราไปฟังความคิดเห็นบางส่วนที่พวกเขาจะมาช่วยรักโลกกันค่ะ
เอาเศษไม้มาผลิตถ่านเพื่อใช้ในครัวเรือนครับ
จะลดการซื้อกระเป๋าหรือว่าใช้เสื้อผ้าที่เป็นเครื่องหนัง เพราะว่าจะทำพวกหนังเนี้ยจะเอามาจากหนังสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหนังแกะหรือว่าหนังจระเข้อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้หนังพวกนั้นเนี่ยมันก็ควรจะย่อยสลายไปไปเป็นปุ๋ยให้กับ กับโลกของเราก็ตามอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าการถือกระเป๋าแบบนั้นเอามาใช้เนี่ยมันไม่ดีอ่ะมันจะทำให้โลกไม่สวย
หายใจให้น้อยลงค่ะ เพราะว่าเวลาเราหายใจออกมาเนี่ยเราจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มมากขึ้นทำให้โลกร้อนขึ้นค่ะ
ก็ใช้น้ำใช้ไฟเท่าที่จำเป็นครับ แล้วก็อาศัยไปนอนบ้านเพื่อน เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟเอง
ตดให้น้อยลงครับผม เพราะว่าการตดมากๆเนี่ยก๊าซมีเทนมันก็จะเต็มโลก โลกร้อนพี่ โลกร้อนแน่นอน ตดน้อยๆ
การใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าถ้าเรา พักแค่ สิบ นาที สิบห้า นาทีเนี่ย เราไม่ต้อง shutdown เครื่อง เราก็แค่ปิดพักหน้าจอ เพราะการ restart เครื่องใหม่เนี่ยมันสิ้นเปลืองพลังงานใช้พลังงานในการเปิดเครื่องเยอะเยอะกว่าการพักหน้าจอค่ะ
ก็ปลูกพืชผักสวนครัวกินและเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหมูวัวควาย ซึ่งสัตว์เหล่านี้สามารถย่อยสลายได้ และในกระบวนการย่อยสลายจะได้มีก๊าซมีมีเทน ซึ่งนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิง ก๊าซชีวภาพครับ เพียงพอที่จะใช้หุงต้มในครัวเรือนได้ครับผม
แล้วนี่ก็เป็นความคิดส่วนหนึ่ง แต่หากใครมีความคิดดีๆ ก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ โลกให้อะไรเราได้มากมาย เราก็ควรตอบแทนโลกเพื่อให้โลกใบนี้สดสวย อยู่กับเราไปนานๆค่ะ Who you love, we love earth.